ทุกคนฟังหน่อยนะ ทางศูนย์ใหญ่แจ้งมาว่าตั้งแต่วันนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่จากทางหน่วยพิทักษ์โลกมาประจำการที่นี่หนึ่งคน
ฮะ
วันก่อนขอบคุณมากครับที่ช่วยดูแลผม จะได้ไปคงต้องรบกวนมากขึ้นอีก อิชิโดชูครับ ฝากตัวด้วยนะครับ บอกตามตรงผมก็ตกใจเหมือนกันครับ
ภัยจากสัตว์ประหลาดที่เกิดขึ้นทั่วโลก โดยเฉพาะเมืองโฮชิโมโตะเนี่ยช่วงนี้มันเกิดขึ้นบ่อยกว่าเดิมมาก หน่วยพิทักษ์โลกเลยมองว่าต้องตรวจสอบหน้างานอย่างใกล้ชิดและสกิปสาขาใหญ่ก็เห็นดีด้วยนะ
แต่หน่วยพิทักษ์โลกก็มีแผนกต่อต้านสัตว์ประหลาดนี่ครับ แล้วทำไมคุณอิชิโดจากแผนกวิทย์อวกาศ
ในเมืองนี้มีหลาย ๆ อย่างที่เข้าข่ายว่าเป็นจุดกำเนิดจักรวาล ทั้งโมดฮอนก็ดี หรืออุลตร้าแมนอาร์คก็ดี ผมจึงมาที่นี่เพื่อเพิ่มมุมมองใหม่ให้กับการตรวจสอบนะครับ
สรุปก็คือจากนี้ไปเขาจะมาทำงานตรวจสอบกับพวกเรานะ ให้ความร่วมมือกับเขาด้วยล่ะ
อาจจะเกะกะหน่อยนะครับ
ไม่หรอกครับเกะกะอะไรกันน่ะ
แต่ถ้าจะมาอยู่แบบถาวรออฟฟิศที่ไม่มีอะไรแบบนี้
ถึงออฟฟิศของเราจะทั้งเล็กทั้งโซ
ไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นสักหน่อย
อ๋อ
ครับสกิปสายด่วนสัตว์ประหลาดสวัสดีครับ
ขอร้องแล้วครับ ช่วยหยุดพ่อของผมทีเถอะครับ
เอ๊ะ
迷わない夢パワー共に走れ未来へ君よ君のまま Give me give me fire 解き放て
อุลตร้าแมน อาร์ค
フォルダの片隅残されたいつかのフォト映る笑顔忘れかけてたはしゃぐ情熱高く遠く強くもっと早く声をつなぐ奇跡描いた光がよみがえる
ผมบอกแล้วไงว่ามีสัตว์ประหลาดถูกฝังอยู่ใต้ป่าแห่งนี้
แย่แล้ว
มันจะตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่แปลกเลย
迷わない夢パワー共に走れ未来へ君の幸せ守るたびにきらめくよエじ離さないキャッチ夢 Wonder 寄り添えるよ My heart your heart 君よ君のまま Give me give me love 解き放て I jump into the sky
ตอนที่2ตำนานอยู่ภายในป่า
迷わない夢パワー共に走れ未来へ君の幸せ守るたびたった一度の lifetime 自由に生きるために目覚めるんだ変わるんだ逆風を乗り越えて戦うんだ守るんだ限界超えて舞い上がるんだ未来を掴むんだウルトラマンゼロ。
สัตว์ประหลาดเหรอ
ครับ คือว่าเมื่อกี้สกิปได้รับแจ้งว่างานก่อสร้างตรงนี้อาจทำให้สัตว์ประหลาดปรากฏตัวได้
แบบนี้มันขู่กันชัดๆเลยใครเป็นคนแจ้งพวกคุณน่ะ ฮายาโตะ
พ่อครับผมบอกแล้วไง ว่ามีสัตว์ประหลาดถูกฝังอยู่ใต้ป่าแห่งนี้ บอกแล้วไงว่าห้ามตัดต้นไม้ตามใจชอบอะ
เรื่องนั้นมัน พวกคุณคิดอะไรอยู่ครับเนี่ยจริงจังกับคำพูดของเด็กด้วยเหรอแถมพาเขามาถึงที่นี่อีกด้วยอะ
ไม่ครับ เขาเป็นคนแจ้งเราน่ะ
เรื่องสัตว์ประหลาดที่ว่านั่นเป็นความจริงแต่มันก็เป็นแค่เรื่องเล่าในอดีตเท่านั้นเองนะครับเราได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างแถมสำรวจหน้าดินแล้วด้วยถ้าอยากตรวจสอบมากกว่านี้ก็ไปบอกเบื้องบนเอาเองเถอะครับ
คุณโอดาวาระ
จะไปเดี๋ยวนี้แหละ ฮายาโตะ เดี๋ยวพักเที่ยงพ่อจะพาลูกไปส่งที่บ้านไปนั่งรอในออฟฟิศก่อนไปเข้าใจนะ
ฮายาโตะคุง เล่าเรื่องเมื่อกี้ให้เราฟังอีกทีได้ไหม
อืม สมัยก่อนแถวนี้ เคยมีสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่าริโอโดะครับ มันพ่นโคลนสีดำออกมาทำให้ปลูกข้าวปลูกผักไม่ขึ้นเป็นสัตว์ประหลาดที่ชั่วร้ายมากเลยเพราะงั้นพวกชาวบ้านเลย ร่วมแรงร่วมใจกัน จับริโอโดะฝังลงดิน แล้วปลูกต้นไม้บนดินตรงนั้นจนกลายเป็นป่า พ่อนะ เล่าเรื่องนั้นให้ผมฟังตั้งไม่รู้กี่รอบ แต่ตอนนี้ พวกตัวเองกลับตัดต้นไม้เพื่อที่จะสร้างแมนชั่น ถ้าขืนทำแบบนั้นริโอโดะต้องตื่นขึ้นมาแน่ๆ
งั้นเหรอ อย่าห่วงเลยเราจะสืบต่อไป ขอยืมรูปนี้สักพักได้ไหม
ผมก็จะช่วยสืบด้วย
ขอบใจนะแต่เรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ของผู้พี่เถอะ ที่จริงนะพี่คนนี้มาจากหน่วยพิทักษ์โลกละ
อ๋อจริงเหรอ ฮะ
นี่เขาหยุดการก่อสร้างแล้วล่ะ
เอ๋ทำไมล่ะครับ
ทำไมล่ะครับ
ไม่รู้สิเห็นว่ามีอะไรโผล่มาเนี่ย
เอาไงดีอ่ะ
ขอโทษนะครับขอโทษครับ
ขอทางหน่อยขอทางหน่อยครับ
ยังกับแท่นประกอบพิธีกรรมเลยแถมดีไซน์ก็ใกล้เคียงอารยธรรมมายาหรือแอสเท็ก นี่อาจจะเป็นการค้นพบครั้งใหญ่ของญี่ปุ่นเลยก็ได้
หัวหน้า
โทษทีนะ เพราะทราบพวกนั้นเลยโดนไล่ออกมาจากหน้างานงั้นเหรอ
ครับ ไม่ใช่แค่พวกผมนะพวกคนงานก็ถูกห้ามเข้าเหมือนกัน จนกว่าทีมโบราณคดีจะมาถึงใครก็เข้าไม่ได้ครับ
ฉันจะถามฝ่ายก่อสร้างของเทศบาลให้แต่มันต้องใช้เวลาหน่อยนะ
ระหว่างนั้นผมจะเช็คข้อมูลดูนะครับ
รับทราบ
มัวแต่รอมันจะสายเกินไป แต่ว่า ถ้าไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดก็ไม่มีสิทธิ์เข้าตรวจสอบอยู่ดี มันน่าหงุดหงิดนะครับ
เป็นชะตากรรมของสคริปต์ละมั้งครับ
ผมอึ้งนะที่ข้อมูลจากเด็กทำให้เรื่องมาไกลขนาดนี้
ขั้นแรกต้องมีความเชื่อก่อนครับ ส่วนตัวผมคิดอย่างนั้น เอ๊ะผมพูดอะไรแปลกๆเหรอ
อ๋อเปล่าเราแยกกันตรงนี้เถอะแล้วเจอกันที่ออฟฟิศ
เอ๊ะ คุณอิชิโดะ
Ultraman Tiga Multi-Type! Ultraman Zero! Ultraman Laser! Ultraman Geed Primitive! Ultraman Tomica UTC Series coming!
ใช่แล้วล่ะป่าแห่งนั้นมีตำนานเรื่องอสุรกายจริงๆ สมัยนี้เรียกว่าสัตว์ประหลาดสินะ
จริงๆด้วย
ย้อนกลับไปเมื่อ 1,200 ปีก่อนมีอสุรกายตนหนึ่งถูกเรียกว่าริโอโดะนะ มันซ่อนตัวอยู่ในบึงเมื่อขึ้นมาปรากฏตัวบนดินจะอาละวาดพ่นโคลนสีดำไปทั่วเลย ดินที่ถูกโคลนปกคลุมจะกลายเป็นพิษพืชสวนเหี่ยวแห้งจนเกิดข้าวยากหมากแพง
ตรงกับที่ฮายาโตะคุงบอกเลยครับ
โอ้เหมือนในหนังสือนี่เลยนะ
ครับ
แม้ชาวบ้านจะทำพิธีบวงสรวงเซ่นไหว้แล้วแต่ริโอโดะก็ยังไม่ยอมสงบพวกเขาจึงทำให้มันกินยาลูกกลอนที่ทำจากสมุนไพร88 ชนิด พอร่างกายมันอ่อนแรงลงก็จับฝังไว้ในหลุมลึก จากนั้นก็ปลูกต้นไม้บนหลุมแล้วก็อ้างว่าเป็นป่าแห่งเทพห้ามไม่ให้ผู้คนเข้ามาอยู่อาศัยกันนะ
คุณซุงิยามะ ในหนังสือนั่นมีเรื่องเกี่ยวกับแท่นหินบูชาไหมครับเช่นว่าใช้สำหรับทำพิธีเซ่นไหว้อะไรแบบนี้นะครับ
แท่นหินบูชาเหรอ เรื่องนั้นไม่มีพูดถึงเลยนะ
งั้นเหรอครับ
อ๋อแต่ต้องมีเอกสารอื่นๆอีกแน่ฉันจะลองหาดูนะ
รบกวนด้วยนะครับ ที่ซากโบราณโผล่มาคือบังเอิญเหรอ ไม่หรอก จะเป็นไปได้ยังไง
ว่าแต่ว่า สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในตำนานหรือเรื่องลี้ลับปรากฏตัวออกมาไม่หยุดแบบนี้นะพวกเธอคงจะเหนื่อยแย่เลยนะ
คุณซุงิยามะ
ฮะ
ไหใบนี้คือ
ไหเหรอ โอ้อันนี้ โอ้ ไหอะไรกันล่ะเนี่ย เฮ้ยอ๋อเอ้ย ตกใจหมดเลยเจอเขาแล้วล่ะ เฮ้ย ฮายาโตะ เมื่อกี้ขอโทษนะที่เสียงดัง เรื่องริโอโดนะพ่อจำได้อยู่แล้ว เพราะพ่อเองก็ฟังมาจากปู่เหมือนกัน แต่ว่า มันเป็นแค่เรื่องเล่าในอดีตเท่านั้นแหละ ตอนนี้เมืองโฮชิโมโตะ มีคนมากมายที่ต้องเดือดร้อนเพราะโดนสัตว์ประหลาดพังบ้านเรือน การสร้างแมนชั่นใหม่มันจึงเป็นงานที่สำคัญมากๆเลย เข้าใจใช่ไหม
อืม แต่ว่า
ฮัลโหลพระวรพูดครับ ครับ นั่นแหละครับ ที่ผมอยากรู้คือจะสร้างต่อได้เมื่อไหร่ ถ้าขืนเป็นแบบนั้นก็แย่สิครับ
กลับมาแล้วครับ
นี่มันอะไรเนี่ย
ผมยืมมาจากร้านขายของเก่านะ
อ๋อ อุ้ย เหม็นจัง
ถ้าลองตรวจสอบดูอาจจะรู้ข้อมูลริโอโดก็ได้
นี่ปิดก่อนปิดก่อน
แล้วนั่นภาพอะไรครับ
อยู่มา คุณอิชิโดสุดยอดมากเลยล่ะ
ผมขอให้แผนกวิทย์อวกาศเคลื่อนย้ายดาวเทียม SAR น่ะ ถ้ายิงคลื่นไมโครเวฟในโหมดสปอตไลท์จะตรวจจับวัตถุใต้ดินได้ลึกถึง 500 เมตร แม้ไม่ต้องเข้าไปในป่านั่น ก็เช็คได้ว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่จริงไหม
โอ้ ขอบคุณมากนะครับ คุณอิชิโด
แต่ให้หน่วยพิทักษ์โลกช่วยแบบนี้ จะมีปัญหาหรือเปล่าครับ
ขั้นแรกต้องมีความเชื่อก่อน ผมเรียนมาจากยูมะคุงนะครับ
<laughs>
สัญญาณปรากฏแล้ว
ฮะ
อยู่ตรงซากโบราณพอดีเลย แต่ว่า มันคืออะไรนะ
รินจำลองภาพจากมุมอื่นดูบ้างดีไหม
นั่นสินะ
เอ้า หยุดก่อนครับ นี่ไงล่ะ
เห็นอะไรเหรอ
ฮะ ไหนโอ้
อ๋อ
อ้าวโอ้ต้องเอียงเหรอโอ้นี่เองแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
เจ้านี่คือริโอโดเหรอ
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ซากโบราณแต่เป็นฝ่าเท้าของริโอโดนั่นเอง
อย่าบังอย่าบัง
อุณหภูมิ กำลังสูงขึ้น
เพราะโดนอากาศภายนอกแน่ๆแบบนี้มันจะตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่แปลกเลยครับ
สคริปต์ปฏิบัติการจะ เพลิน รินกับยูมะรีบไปที่หน้างานช่วยนำทางอพยพคน ส่วนฉันจะแจ้งหน่วยพิทักษ์โลกกับแผนกอื่นๆ
รับทราบ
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 ฮายาโตะ นี่ ฮะ ฮายาโตะตอนนี้แหละ วิ่งเร็ว
ฮายาโตะคง คุณลินหน่วยพิทักษ์โลกล่ะ
เมื่อกี้หัวหน้าโทรแจ้งแล้วต้องรอประมาณ20 นาทีนะ
ทางนี้ครับ
ฮะฮะ
ฮายาโตะ
ฮะ
อดทนไว้นะลูก
พ่อครับ
อดทนไว้ อย่าปล่อยมือนะ
แย่แล้ว
วิ่งไปสิยูมะ
เอ๊ะ
คุณลินฝากทำตามแผนที่คุยกันในรถด้วยนะครับ
เฮ้ยยูมะคุง
เดี๋ยวสิยูมะ
ฮายาโตะ อดทนไว้นะ ฮายาโตะ
แย่แล้วสิ เฮ้ย ฮะ
ฮะ เฮ้ย
อย่าฮายาโตะ
ฮะ พ่อครับ
ขอโทษนะฮายาโตะขอโทษนะพ่อขอโทษนะลูกยกโทษให้พ่อด้วยนะลูกนะ
ฮะ เออ
เออ
ฟิว จ่ามาส่งแล้วจ้าอ้าปากหน่อยสิ
พี่ขอบใจมากนะ ยูเล็งดีๆนะ
เชื่อมืออยู่เถอะน่า โอ้
ยู
ยู
อันตราย
เดี๋ยวพี่จัดการเองโหมดยานพาหนะ เยี่ยมไปเลยพี่เยี่ยมไปเลยยู
สำเร็จ
กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วเหรอ
ฮายาโตะคุงเป็นไงบ้างนะ
ไม่มีอาการอะไรผิดปกติ เห็นว่าไม่ต้องแอดมิดด้วยนะครับ เขาฝากทักทายทุกคนด้วย แน่นอนว่ายูพีด้วยนะ
เยี่ยมไปเลยให้ยูพีจัดการเองเถอะ
และผมก็คุยกับคุณโอดาวาระแล้ว เขาบอกว่าต่อไปอยากจะคิดกฎใหม่ๆเพื่อป้องกันภัยจากสัตว์ประหลาดนะครับ
เป็นการบ้านของเราทุกคนสินะ
อ๋อจริงสิ คือว่า ดูนี่สิครับ
เอ๊ะ
อะไรเหรออะไรเหรอ
ฮะ วาดเหมือนจัง
ไหนขอดูบ้างสิ
ขั้นแรกต้องมีความเชื่อนั่นแหละ นายเลยปกป้องเขาได้สินะ
ครับ
อิชิโดครับ เรื่องดาวเทียมที่ว่าคงอีกไม่นาน ที่สำคัญคือค่าตัวเลขนั้นสูงผิดปกติมาก แน่นอนว่าพวกสคริปต์ยังไม่รู้เรื่องนี้ ครับ ครับ รับทราบแล้วครับ
未来はこの手にあるわ。手を取り合って夢見ていこう。大胆に今日は裸足で踊って心に火は灯って笑われてもけなされてもそれがきっと一番輝くのさ。夢は焦がれど焦げたりはしないよ。太陽みたいに毎日会いに来て僕らを照らしてくれる。きっと愛はこの手にあるわ。でかい声で笑い合ってや alright そんなだって問題ない。未来
เปิดความทรงจำเมื่อ 16 ปีก่อน สัตว์ประหลาดอวกาศมนุษย์ยักษ์แห่งแสง และคำพูดสุดท้ายของพ่อ เวลาที่หยุดนิ่งในตัวผมเริ่มเดินท่ามกลางฝันร้ายที่ไม่สิ้นสุด อุลตร้าแมนอาร์คตอนต่อไป ปลดปล่อยพลังแห่งจินตนาการ วิ่งไปสิ ยูมะ
きっと愛はこの手にあるわ。でっかい声で笑い合ってや alright そんなだって問題ない。未来はこの手にある。
地球の平和のために立ち上がった光の巨人。今、ウルトラマンアークの想像力が新たな未来をつなぐ。円谷プロ造形部 LSS の全面監修により最高峰の造形が実現。細かな瞳の表現や幅広い可動域による迫力のポージングなど、強さと美しさをこだわり抜いたウルトラマンアークがここに誕生。さらにウルトラマンアークには欠かせないアーマー換装ギミックを実現。ソリスアーマーをはじめルーナアーマーなど、君の手のひらでウルトラマンアークが究極の進化を遂げる。未来を変えるのはその一瞬のひらめき。今こそ君の想像力を解き放て。 SH フィギュアーツウルトラマンアーク9月発売予定。SNS もチェック。